เขาก็ มีเงินเพื่อไปสำรอง support ก่อนแล้วเขาไปเบิกได้เต็มร้อยเลยค่ะ เบิกเข้ามาจากการค่าใช้จ่ายนั้นนะ อันนี้เป็นเรื่องของพรบการท่องเที่ยวด้วยนะ พระราชบัญญัติ คุ้มครองการท่องเที่ยวพร้อมกับอุบัติเหตุเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราไปเที่ยวเมืองนอก หรือว่าเราซื้อตั๋วเราก็ต้องซื้อประกันการท่องเที่ยวต่างประเทศไปด้วย เหมือนกันเลยค่ะ เราสามารถใช้ไม่ต้องไป ถ้าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของความรู้อ่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ยายก๊อก ทำงานพอดี ทำงานบ้านโอเคค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ อีกไม่กี่นาทีซันญ่าก็จะลงแล้วนะคะ ขอบคุณน้องบ่าวแอด5ท่าน6ท่านที่อยู่เป็นเพื่อนกันเนาะ ซันญ่าก็จะใช้ไฮไลท์ตัวนี้คุยครั้งละ5นาทีในวันต่อๆไปนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆหลาย ๆ ท่านไม่ได้มาย้อนหลังยาวๆเนาะก็ฟังตอนไฮไลท์แต่ละครั้งไปแบบสั้น ๆนะคะ ถ้าเรารู้จักการใช้ทำไฮไลท์ ลงได้วันละ4-5คลิป มันจะดึงให้เราได้รายได้จากค่าขายยาโฆษณานะทดสอบดูแล้วเดือนที่แล้วนี่ได้116เหรียญนะคะสำหรับแค่เฉพาะไฮไลท์ตัวนี้เนาะ มีเงินเดือนได้อยู่นะ ขนาดยอดวิวไม่มีนะคะ มีคนดูแค่10กว่า10กว่าต่อคลิปสั้น ๆ นั้นนะซันญ่าก็ยังได้สตังค์อยู่นะอู้มันได้อะไรได้นะ ถ้าเราทำเป็นเนาะ อันนี้เขาก็อนุญาตเราโดยที่การอัดซ้ำจาก เราทำไฮไลท์กดไฮไลท์ในช่วงที่เราคุยมีสาระในการไลฟ์สดยาวๆเนี่ย เพราะว่าบางคนที่เขาไม่ได้ตั้งใจเข้ามาหาเรา เขาจะได้ดูเราแค่ช่วงสั้น ๆ บางคนถึงกับขนาดอยากรู้เลยว่าอุ้ยพี่เขาเล่าเรื่องว่าตัวเขาไปอยู่เมืองนอกมา เขาเอาเงินมาซื้อที่ดินสร้างรีสอร์ทเขาใช้ชีวิตได้ยังไงกับแบบนี้ จริงเหรอเขาโกหกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เขาก็จะไปหาค้นดูไอ้คลิป ที่เราใช้จากไลฟ์สดของเรานี่แหละนะ มันก็จะทำให้เรามีการต่อยอดเรื่องพวกนี้ไปอย่างดีเลยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของเฉพาะกฎกติกาของ YouTube ชุมชนนะคะ ถ้าเราไม่ละเมิดนะ เราสามารถรักษาช่องของเราอยู่ได้ดีสบาย ไม่ต้องไปสร้างช่องใหม่ ๆ ขึ้นมาอีกหรอกนะคะ ถ้าสร้างช่องใหม่ๆ ทุกอย่างมันต้องอยู่ในกฎกติกาว่าพอเราเริ่มจะสร้างรายได้ แล้วเราไม่ไปทำเวลาก็ไม่ได้นะคะ ช่องที่เราเปิดมามันก็จะมาขาดชั่วโมงไปโดยไม่รู้ตัวภายใน1ปีจะต้องให้มี 4,000 ชั่วโมงใช่ไหมแต่บางคนถ้ามี backup ดีนะคะ backup คือ ช่องที่เขาเป็นช่องที่ดังแล้วมาช่วยดันนะ แล้วก็ให้ FC เป็นคนติดต่อนะ อันนั้นก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะคะ เขาก็จะทำให้เราเนี่ยได้มีผู้คนเข้ามาอยู่หรือมาติดตามเราอย่างมากเลยนะคะ อันนี้เป็น พี่เขาส่งมาให้นะคะ เป็นลังๆเลยค่ะ แล้วก็รดน้ำมันไว้ก่อน เดี๋ยวเย็นๆถึงจะเอา ไปปลูกลงนะคะ ปลูกลงที่ บริเวณที่เราตั้งใจว่าจะให้มันออก มันเป็นพืชที่ปลูกง่ายเหมือน ว่านหูช้างนะคะ ก็เอาน้ำหมั่นพรมๆมันไว้นิดๆหน่อยๆให้มันมีความชื้นนะคะ แดดเดี๋ยวแดดเดี๋ยวร่มนะคะ ตอนนี้แดดหายไปอีกแล้วนะคะ เพราะว่า ช่วงฤดูฝนอากาศเปลี่ยนแปลงไวมากๆเลยค่ะ เปลี่ยนเร็ว แดดฝนเนี่ย หรือว่าครึ้มเนี่ย แดดออกเนี่ย แดดหุบเนี่ย ก็เร็วมากนะคะ ถ้าอยู่กับทะเลเรารู้ทันทีเลย ไม่ถึง5 นาที บางที คลื่นมาแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ เอ้าแป๊บเดียวไม่ถึง2 ชั่วโมง ทะเลนิ่งเงียบ มันเหมือนกับว่า มันอะ คล้ายๆกับสัตว์ชนิดหนึ่งอะที่มันจ้องไว้อะเดี๋ยวถ้ามีลมมาฉันจะฮุบเธอนะ ก็จะคลื่นจะซัดมาหาเราอย่างแรง แล้วไปนั่งอยู่ริมทะเลเนี่ย มันทำให้เราพิจารณา ความเปลี่ยนแปลงได้ไวนะคะ มันก็ทำให้เราไม่ยึดติดกับสิ่งนั้นเนาะ บางทียังไม่ทันไรเอาฝนตกแล้วนะคะ แบบนี้เนี่ยเริ่มจะมีฝนเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้ เนี่ยความเปลี่ยนแปลงของอากาศมันจะเป็นแบบนี้แหละ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาฟังกันนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคนทำ ไลฟ์สดด้วยการใช้มือถือ แล้ว